เมื่อกี้ตรงนั้นใช่ไหมทางนี้ ไอ้ตรงนี้
ต้องบอลบอย
ของพี่
เป็นบอลบอย
โฟนะเลยแตะ โฟแตะโอ้โหจะทิ่มลึกลึกกว่าเก่าเลยนะเนี่ย
โตแต่
อ๋อไปเลย
เข้าแบ็ค
โตแต่แบ็ค
อืม
เอาไป
เฮ้ย
โตแต่แบ็คสปริง โตแต่ปึ๊บ
โอ้แต่
แต่พี่ต้องดันข้างหน้าเออมันมีแรง
เข้า
เอา
อืม
ถอยไปแล้ว กลับไม่ทัน
เดี๋ยวส่งให้ ได้ ส่งให้ทีละลูก เออ ดูการแต่
อืม
ให้หมดลูก บอลคือ
ตั้งลำเลยพี่ตั้งลำแบบเตรียมแผนเลยเราตั้งเตรียมแผนไว้ อ่ะ
ตัวนั้นจะเป็นบอลบอย
มา
โอ้ย
แต่มันเป็นบอลเกิน
มา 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 มา
ตัวแทนประกวด Miss เอ
ทางนี้ก็ได้เอ้า
ไอ
มา
Mister เอ ไอ ไงเขามี Mister โกบอสเขามี Mister เอ ไอ ปิงปอง
แต่ผมตัดแบบโหดอยู่นะพี่แต่ละอันเนี่ย
ใช่แน่นมาก
เราเราใช้เอ
สองข้างนะแต่ลูกแรก
ไอแข่งอย่างเดียว เราไม่ต้องวางแผนเกมเยอะ
มา
มีนักเรียนที่โรงเรียนคุยชมว่าคุณเป็น เอ ไอ ไหมครับ ผมว่าต้องมี
โอ้ย
รักสมองสมองคุณระดับ
ยัง
เอ ไอ ไอ คิว ร้อยสามสิบ
อันนี้อย่างนี้ ไปไปก่อนเรา
เอาไปทีละบอลนะครับบอลบอย
ไป
ถ้าอยากได้บอลเบอร์บอลเกลือให้ไปหาอยู่ข้างสวน
อืม เออรู้มันหมุนนะสวยนะ
จ้างพันหนึ่งเก็บทั้งคืน เก็บอยู่นั่นแหละ
อ่ะ
โอ้ไม่
อืม
อยู่ที่หน้าไม้เลย
ซอ
ไป
แอนซออู
อืม ไป
มุกมุกพี่บินนั่นนี่เอามาเล่นซออู้ซอด้วงซอ
ไป
ซออู้ซออิง
อืมโอ้อัดอยู่ตลอดเยี่ยม ตั้งลำไว้นะพี่ตั้งตั้งลำรอรอแบ็คไว้นะมาทางนี้
พี่ตาเริ่มแปดบอลแล้วตอนนี้ เดี๋ยวตั้งหน่อยก็น้ำเหลืองมาพี่ตาเพิ่ม
มา ไป
โอ้
พลังงานเออ
ไม่ลอย
ข้างๆพร้อมพร้อมเสิร์ฟตลอดเวลา
เลย
เอา
อีกแล้วชั่วโมงหนึ่งพอ ทีนี้ขึ้นได้ทุกลูกเลย
ทางนี้บ้างเอา
เสียงขุดมาเดี๋ยวก็ขึ้นนะน้ำเหลืองมาแล้วพลังนะ ฉีดวัคซีน
สองข้างเอา
ไข้หวัดใหญ่วัณโรค
มา เอาพี่ สวยพี่โอ้โห แข่ง ก็เหมือนเหมือนแข่งจริงนะ
เดี๋ยวเก็บให้อาจารย์ก่อน
เหมือนแข่งจริงที่พี่แตะนะ
อาจารย์เขา อาจารย์สบายดี
สู้
โอ้
ฉายาจีบง่ายตอบไลน์เร็ว
เข้าป้าอืม
โอ้ยที่สองลอยขึ้นไปเลย
เออเอออืม
ไม่เห็นลงสดไม่หลั่งน้ำตาไม่เห็นโค้ดนะไม่หลั่งน้ำเบียร์
อ่ะทางนี้ เออ เออ
ไม่เห็นโค้ดเอฟด้วยได้หลั่งน้ำเลย
เออ หนักโคตรโหด
ตรงยาก มันเฉียงไปให้
ว่าจะมาทุกลูกเลยเนาะ
เออ
หนักไปก็หนักไปก็ตัดเบามาก็บล็อก ชัวร์มากเลยเป็นเครื่องป้อนลูก เอ ไอ ประจำร้านเรา
อันนี้ มันดีนะ
ที่ถ้าเราถ้าเราซื้อ เอ ไอ เป็นแสนเลยนะตัวนึงมาป้อนลูกอ่ะ
อืม
ไม่มีชีวิตด้วย
อืมโอ้ลงพื้นเลย
หนัก
มีทั้งชีวิตมีทั้งความคิด
เอายิงไป
และที่สำคัญมีความรักด้วย
โอ้
ไม่ได้ยกขึ้นต้องยกอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน
มีทุกอย่าง
ทางเดิมนี้ก็ได้พี่
เป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว
ไป
เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งผัว
ไป
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ไป โอ้ยไม่ได้
อืม
ดึงแต่ไม่
ครับเก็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 บ
ดึงแล้วสะบัด
เรามีหน้าที่แค่บอลบอย เราดูลาย
ไป
ตัดสั้นตัดหนักตัดยาว
ไป
ตัดยาว
มันหนักจริงๆนะ
โอ้โห มันพอมันติดนี่มันกระโดดลงเลย
โอ้โห โอ้ยหนัก
นะ
แต่ตัวเครื่องบอลขึ้นดี
ใช่เหรอ
เออ
เอาเครื่องยิงมาเปิดไหม
เออ
เออเออถ้าจังหวะถูกมันขึ้นได้
เดี๋ยว
โอ้ยเก๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องยิงมาเปิดให้ดูแล้วหนักสุด
เออ
ผมว่าหนักผมว่าไม่หนักเท่าเครื่องยิงเขาผมเถียงเลย
เอ้ย
เดี๋ยวเครื่อง
จังหวะมันไม่ถูกรู้อยู่ว่าว่าทำยังไง
เอาเครื่องเครื่องยิงผมมาเปิดแบ็คกับจิมสุดเดี๋ยวจะได้ขุดแน่ทีนี้
เออ
ครูเอ็มก็ครูเอ็มเถอะแล้วเครื่องยิงผมน่ะกดหนักสุดแล้วอ่ะ เอ ไอเออ
โอ้โหหนักไม่ไหวโคตรหนักเลย
โคตรหนักเลย ไปไม่เป็นเลยเคยยิงเคยเล่นยิง
เออ
ไปเอามาแล้วเพื่อนๆหัวทิ่มเลย
เออ
สวย
ตัดแต่ละที
เออ
เดี๋ยวเราจะเป็นคลิปสองนะครับมันจะยาวลงไปเอาคลิปละ